สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วิกฤตบราซิล จับตาราคาน้ำตาลโลก โอกาสน้ำตาลไทย เงินตามชาวไร่จะได้เพิ่มนะครับ ซึ่งเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าบราซิลนั้นมีบทบาทเหนือกว่าใครๆในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาล ยิ่งเวลานี้การค้าขายท่ามกลางสมรภูมิรบที่ทั่วโลกต้องต่อสู้กับการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 นั้น ยิ่งลำบากเมื่อโฟกัสไปยังผู้ผลิตและส่งออกน้ำตาลเบอร์หนึ่งของโลกอย่างบราซิล ที่เวลานี้ทั่วโลกต่างจับจ้อง ทั้งในมุมวิกฤตและมุมโอกาสในสถานการณ์ที่ทั่วโลกต่างเผชิญกับปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ในครั้งนี้นะครับ เกี่ยวอะไรกับไทยนะครับ เกี่ยวโดยตรงนะครับสำหรับสถานการณ์นี้ของบราซิลนะครับ นายบุญทิน โคตรศิริที่ปรึกษาบริษัทอ้อยและน้ำตาลไทยนะครับ เปิดเผยว่าบราซิลมีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาล ทั้งในแง่ปริมาณและราคา และยิ่งมีความได้เปรียบเหนือกว่าใครชัดเจนต่อเนื่อง โดยเฉพาะการส่งออกของบราซิล ที่วันนี้ค่าเงินเรียลเอื้อต่อการส่งออกมาก ส่งออกไปทั่วโลกขายได้ราคา 10 เซนต์ต่อปอนด์ โดยส่งออกจะได้เปรียบมากขึ้นถึงเท่าตัว เมื่อเทียบกับค่าเงินเรียลของบราซิลที่อ่อนค่าลงเวลานี้ ทุก 1 ดอลลาร์สหรัฐบราซิลจะได้เงินเพิ่มขึ้นเกือบ 6 เรียล จากเดิมทุก 1 ดอลลาร์สหรัฐ ค่าเงินเรียลจะอยู่ที่ 3.8 ถึง 3.9 เรียล โอกาสจากค่าเงินเรียลที่อ่อนค่าบวกกับราคาน้ำมันที่ลดลงอย่างฮวบฮาบ ทำให้อุตสาหกรรมอ้อยนะครับ และน้ำตาลของบราซิลได้เปรียบนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับนายภิรมย์ศักดิ์ สาสุนี ผู้อำนวยการใหญ่บริษัทค้าผลผลิตน้ำตาลจำกัด กล่าวว่าที่ค่าเงินเรียลบราซิลอ่อนค่าลงมากก็ยิ่งสามารถผลิตน้ำตาลได้มากขึ้น และขายน้ำตาลได้ในราคาที่ต่ำ โดยที่บราซิลยังไม่ได้แบกภาระขาดทุน เพราะมีผลผลิตอ้อยและน้ำตาลจำนวนมาก อีกทั้งยังมีปัจจัยค่าเงินเรียลที่เอื้อต่อการส่งออก นี่คือข้อได้เปรียบที่บราซิลสามารถเลือกได้ว่าจะนำอ้อยไปผลิตเป็นเอทานอลหรือนำไปผลิตเป็นน้ำตาล ขึ้นอยู่ที่ความจูงใจของราคาในขณะนั้น ดังนั้นนอกจากปริมาณแล้วแนวโน้มราคาน้ำตาลในตลาดโลกก็ขึ้นอยู่กับบราซิลที่เป็นตัวแปรสำคัญในขณะนี้ด้วย เพราะเป็นประเทศเดียวที่ผลิตน้ำตาลได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งบราซิลเป็นผู้รายใหญ่นะครับ ซึ่งมีผลกระทบต่อไทยที่ทำให้ราคาน้ำตาลลดนะครับ ชาวไร่อ้อยก็อาจจะได้เงินตามที่น้อยลงนะครับ ซึ่งผลต่อเนื่องจากวิกฤตโควิด-19 ในมุมลบนะครับ ซึ่ง เป็นปัญหาของทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ ผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ที่ล่าสุดข้อมูล ณ วันที่ 17 พฤษภาคม 2563 กระทรวงสาธารณสุขของบราซิลเปิดเผยว่าพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 รายใหม่ในบราซิลอีก 14,919 ราย ทำให้ยอดสะสมทั้งหมดเพิ่มขึ้นนะครับ แซงหน้าสเปนกับอิตาลี จนบราซิลกลายเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อโควิดมากที่สุดเป็นอันดับ 4 ของโลกแล้ว ดังนั้นบราซิลอาจเจออุปสรรคที่น่าเสียดายในสภาวะการส่งออกกำลังไปด้วยดี เพราะหากโควิด-19 ระบาดมากขึ้น การขนส่งน้ำตาลไปยังท่าเรืออาจเจออุปสรรคได้ เช่นการปิดท่าเรือเพื่อหลีกเลี่ยงการระบาดของไวรัสมหาภัยนี้นะครับ ซึ่งเมื่อปิดท่าเรือก็มีโอกาสทำให้ราคาน้ำตาลพุ่งสูงขึ้นต่อไปอีกได้ และมีความเป็นไปได้สูงที่ราคาน้ำตาลจะกลับมาไต่ 11-12 เซนต์ต่อปอนด์ได้ ซึ่งบราซิลอาจเสียโอกาสนี้ไปก็ได้ หากยังไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด-19 ได้ สิ่งที่น่าจับตาหลังจากนี้ราคาน้ำตาลที่พีคสุดนะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2563 ไต่ขึ้นไปสูงกว่า 15 เซนต์ต่อปอนด์ เทียบกับราคาเดือนพฤษภาคมร่วงลงมาอยู่ที่ 10.1 ถึง 10.2 เซนต์ต่อปอนด์ จากราคาเคยไปถึงจุดต่ำสุดที่ 9.05 เซนต์ต่อปอนด์ ปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา และหากการส่งออกของผู้เล่นรายใหญ่อย่างบราซิลมีข้อจำกัดมากขึ้น ราคาน้ำตาลในตลาดโลกอาจกลับมาพุ่งสูงขึ้นเหนือ 11 เซนต์ต่อปอนด์ก็ได้ และก็จะเป็นโอกาสดีของชาวไร่อ้อยของไทยนะครับ และวงการน้ำตาลของไทยนะครับ จะเป็นโอกาสในราคาน้ำตาลไทยก็ว่าได้นะครับ จากสถานการณ์ที่บราซิลเกิดสถานการณ์วิกฤตในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นโอกาสของผู้ส่งออกน้ำตาลเบอร์ 2 ของโลกอย่างประเทศไทยนะครับ ที่จะได้รับผลประโยชน์ และพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ก็จะได้รับผลประโยชน์ตามมาด้วยนะครับ จากการที่ได้ขายน้ำตาลในราคาที่สูงขึ้น และจะมีเงินตามมาให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้มากขึ้นนะครับ ในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ก็จะเป็นการปันผลกำไรให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย หรือเรียกว่าเงินตามนะครับ ก็อาจจะได้เงินเพิ่มนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ